โอ้อุ้ยแกะสองตัวหรือสามตัววะนั่นน่ะหอรอบแรกอีกแล้วโอ้โหตุนด้วยนะเจอตุนบอมแน่เลยอย่างเงี้ย สู้ยากว่ะโอ้แต่ชุดไม่น่าไม่น่ายากเอาเว้ย ตุนเรา นี่บินปลดอาวุธ เพื่อน กูไม่เดินไปไหนหรอก เชื่อกูเนี่ยกูไม่เดินไปไหนหรอก <laughs> เอ้ยเครื่องบินบินผ่านนะเนี่ยโอ้โห เครื่องบินบินผ่าน ปึ๊บ ฮั่นแน่ ไม่รอดหรอกเพื่อนชุดมึงอะมึงควรเปลี่ยนได้แล้วมันหนักเกินไป พี่ใบเรามาแล้ว เจอใบอีกรอบใบตัวนี้น่าจะโหดจัดๆเพราะงั้นเรา ฆ่าแม่งให้หมดเลย จัดไปอย่าให้เสียแบบใช้แบบจริงจังเลย skill จริงจังอะ skill จริงจังไปเลย ใช้ skill จริงจังไปเลย ไม่ต้องทักมา โอ้ยแย่ว่ะ เลือดลดอีกเอ้ยน่าลดอีกมึงไม่ต้องทักมาเลยนะ กำลังหน้าสิวหน้าขวานนะเนี่ยเจออย่างเงี้ยปึ๊บ เอาละคราวนี้อีกสองวิใช่ไหมโอเค ปึ๊บ skill ไม่พออยู่ดีน้อง ฮันแน่ <laughs> เป็นไปไม่ได้หรอกเพื่อน จะทำอย่างเงี้ย ไม่รอดแล้วมึงอ่ะ เตรียมใจไว้ซะเถอะเพื่อน เตรียมใจไว้ฟ้า <laughs> อืมชนะยังไงเนี่ย เลือดพันสี่เรามีหลายเซตด้วยนะ โอเคชนะแล้ว <laughs> ไม่น่าวาร์ปหลังมาเลย คิดผิดชีวิตเปลี่ยนนะเพื่อนเอ้ย กลับไปฝึกมาใหม่